สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้วเกษตรนนท์รายการที่จะทำให้ทุกท่านรอบรู้ข่าวสาร ทันต่อสถานการณ์งานส่งเสริม วันนี้นะคะ กิจกรรมดีๆ ที่เราจะพาไปดูเนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มยุวเกษตรกรค่ะ นั่นคือกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนวัดสาลีโขพิตารามค่ะอำเภอปากเกร็ดค่ะ เราไปดูกิจกรรมของน้องๆ ในการจัดกระบวนการกลุ่มกันเลยค่ะ
โครงการยุวเกษตรนะคะเป็นการปลูกฝังให้เด็กมีความตระหนักนะคะในการปลูกพืชผักสวนครัวรับประทานเอง เพราะอะไรเพราะว่าในตลาด ผักพืชผักที่ขายในตลาดมีความไม่ปลอดภัยนะคะทางโรงเรียนรู้ถึง ตรงนี้นะคะก็เลยจะสร้างให้เด็กได้ปลูกผักไว้รับประทานนะคะเป็นการปลูกฝัง ให้เด็กได้เรียนรู้วิธีการปลูกผักนะคะแล้วก็สามารถต่อยอดเรียนรู้ไปสู่ครอบครัวนะคะสู่ชุมชนได้ให้เด็กเป็นแกนหลักในการปลูกพืชต่างๆที่อาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะหรือพืชที่เขาสามารถ ขายได้ในชุมชนนะคะการดำเนินการเป็นเริ่มตั้งแต่ให้เขาเริ่ม ผลิตด้วยตัวเองนะคะและไปขายเองจัดทำบัญชีของตัวเองในแต่ละกลุ่มนะคะ พอจัดทำบัญชีแต่ละกลุ่มเขาก็ต่อยอดนะคะไปสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเพื่อจะขายต่อไปได้แก่ สิ่งที่เด็กทำนะคะก็ ทำก็คือได้แก่ไข่เค็มนะคะไข่เค็มต่อไปเราจะทำไข่เค็ม ไข่เค็ม ใบเตยนะคะแล้วก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์เรื่อยๆที่จะขายได้ในชุมชนแล้วก็เป็นรายได้ให้เขานะคะสร้างเขาให้รู้จักอดออมสร้างความตระหนักในการรักธรรมชาติปลูกพืชรักชุมชนนะคะสร้างความร่มรื่นสีเขียวให้กับโรงเรียนของเรานะคะ